ท่านคิวปิดใช่ไหมคะ
อืมข้าเองคิวปิด
ถ่ายรูปได้ไหมคะ
ได้ไปดิ อ่ะเป็นเอ็กเป็นเอ็กเป็นเอ็ก ว่าแต่ว่าเจ้าอ่ะชอบใครอยู่
ท่านเห็นรุ่นพี่เบอร์ยี่สิบไหมคะ
อุ้ยน่ารักนี่
คือหนูชอบรุ่นพี่คนนี้มานานแล้วค่ะ จะวาเลนไทน์แล้วหนูต้องบอกรักพี่เขาให้ได้
<laughs> ปรึกษาทุกคนแล้วนางหนูเอ้ยถ้าเองอยาก love เองต้องใช้เล่ห์จำคำเอาไว้ให้ดีๆพาตัวไปอยู่ในที่ที่ใช่ พาใจไปอยู่ใกล้กับคนที่ชอบเหมือนความรวมตัวของคอนเฟกและสตรอเบอรี่ที่รวมตัวกันอยู่ในไอศครีมที่ใช่
มันไม่เดือดไปใช่ไหมคะ
มีคนเจ็บ มีใครเปิดเหตุไหม
หนูค่ะ
เดี๋ยวเถอะหนูเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอายุ่งยุ่งแล้วเออเปลี่ยนตัวครับไม่ใช่สิเอ่ออ้าผู้ช่วยมีผู้ช่วยอยู่ผู้ช่วยครับ
สวัสดีครับผมผู้ช่วยคิวปิดใหม่
อ๋อไปช่วยโน่นงานมีต้องทำไม่ต้องอธิบายเยอะเร็วความรักครั้งนี้ต้องสำเร็จ
จับมือจับให้แน่นๆเลยเออให้เหมือนกับเนื้อไอศกรีมรสสตรอเบอรี่ที่นุ่ม
ไปไปไป วิ่งให้มันเร็วๆหน่อยได้ไหมอ่ะเหมือนพี่เบอร์ยี่สิบอ่ะวิ่งเร็วขนาดนี้วิ่งตามทันปะล่ะ
ฟังบ้างไหมเนี่ยฮะฟังบ้างเปล่า
ไม่ต้องเครียดนะคะเก่งมากเลยเก่งมากเลยค่ะ พี่เบอร์ยี่สิบหล่อจังเลยค่ะส่งมาเลยค่ะหนูว่าง
น้องครับ ไหวไหมครับน้อง
ไม่ไหวค่ะ
เฮ้ย น้องไม่ไหวหาคนมาแทนหน่อย
น้องถ้าไม่ไหวก็ออกไป ถ่วงทีมว่ะ
โทษครับ โทษครับ ไอ้หนูอย่าเพิ่งล้มไอ้หนูโนเป็นลูกมะกรูดเลยที่พี่บอกเองอะว่าถ้าอยาก love อะให้ใช้เล่อะ หมายถึงเล่นี้
ไอศครีม Nestle Super Choc Pop Strawberry มาส่งแล้วครับ
ส่งไวเหมือนกันนะครับพี่ตั้งแต่มีแอป เซเว่น Delivery นะอุ้ยสะดวกการที่พี่บอกเองว่าให้เอาตัวไปอยู่ในที่ที่ใช่เนี่ยเองไม่ต้องทำถึงขนาดนั้น นี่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  พี่เขาเหลืออยู่คนเดียวแล้ว เอา ไอติมให้พี่เขาไป
นี่ค่ะ ไอศครีม Nestle Super Choc Pop Strawberry กินแก้เหนื่อยค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
เนื้อสตรอเบอรี่เต็มๆผสานความกรุบกรอบของคอนเฟลกเน้นๆเข้ากับไอศครีมเนื้อเนียนนุ่มรสสตรอเบอรี่ที่สุด
นี่แหละรสชาติของความรัก อร่อยมาก
เอ่อ ถ้าหนูบอกว่า ชอบอ่ะ พี่จะชอบหนูปะ
หนูหมายถึงพี่ หรือไอศครีมแท่งนี้ล่ะ
คิวปิดจริงวะเนี่ย ชอบชุดแฟนซีเหรอ
อืม ยังไงชอบใครอยู่วะ
คืองี้นะ
เออ
พอดีหนูแอบชอบเพื่อนคนนึงวาเลนไทน์ปีเนี้ยจะต้องข้าม friend zone ให้ได้
เอ็งอยากจะข้าม friend zone ใช่ไหม
อืม
เอ็งจะต้องบอกรักให้เนียนนุ่มเหมือนกับไอศครีม Nestle Super Choc Pop Strawberry แท่งนี้ที่เนียนนุ่มน่ากิน กินซะเลย เอ็งฟังคำพี่ให้ดีนะ ถ้าเอ็งอยาก love เอ็งต้องใช้เล่ห์
นี่
บอกรักให้เนียน ตามตำราเรียนวิชา love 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 love
ใส่ sound effect ด้วย แจ๋ว
เฮ้ย
พี่
ไอ้หนุ่มเนี่ย
ลงมาเลยพี่
จะรีบนัดมาทำไม เออ เหลือเวลาตั้งครึ่งชั่วโมงไม่ใช่เหรอ เราไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
เดี๋ยวเล่นเกมใบ้คำกันปะ
ไปเข้าห้องน้ำแป๊บเดียว
ไม่ได้เล่นก่อน หนึ่งสองสาม เราชอบป๊อปนะตั้งแต่ปีหนึ่งแล้วเป็นแฟนกันนะ
จริงไหมเนี่ย เราไม่เคยสังเกตมาก่อนเลยอะ ว่าเราเป็นคนมีพรสวรรค์ อนาคตนะกูต้องเป็นระดับโลกนักทายคำโอลิมปิก ไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
เออหมดอย่างนี้เลยความรักพี่บอกอะไรเองให้นะไอ้เล่แบบเองเนี่ยที่เนี่ยเป็นเพื่อนนะมันไม่ work แต่ถ้าเองอยาก love อะไอศครีม Nestle Super Choc Pop Strawberry ของดีๆใครๆก็ชอบ แอปเซเว่นอีเลฟเว่นนั่นแหละสองชมพูกดเลยสามแท่งจะจีบผู้ชายอะหน้าบึ้งๆนะเขาไม่สนหรอกนะยิ้มเห็นฟัน เออต้องสวยต้องน่ารักเอาของกินล่อผู้ชายไงก็ชอบ
คุณป๊อปครับไอศครีม Nestle Super Choc Pop Strawberry มาส่งแล้วครับ
ผมไม่ได้สั่งนะครับพี่ แต่มีคนเดียวนี่ ที่รู้ว่าเราชอบ แกสั่งให้เราเหรอ
เออ ชอบป๊อปสตรอเบอรี่ เอ้ย ชอบป๊อปสตรอเบอรี่ ว่าไปดิ
ว้าว เนื้อสตรอเบอรี่เต็มๆ ผสานความกรุบกรอบของคอนเฟกเน้นๆ เข้ากับไอศกรีมเนื้อเนียนนุ่มรสสตรอเบอรี่ที่สุด
นี่แหละรสชาติของความรักอร่อยมาก
ป๊อปเรา
เราก็ชอบเหมือนกันนะ
เชด น่ารักอ่ะ อุ้ยตรงสเปคเวอร์ วาเลนไทน์นี้มาเที่ยวต้องได้แฟน
โอ้ยเจ็บขา โอ้ยชินครับ
เสียงอะไรอ่ะ หรือว่า
โอ้ย
พี่ครับเป็นอะไรครับพี่
โอ้ยหลอกแค่นี้ก็มาแล้วเว้ย
อะไรนะ
โอ้ยโอ้ยเจ็บขาโอ้ยตรงนี้ครับเอาพี่แกล้ง
ตรงไหนครับพี่เจ็บตรงไหนครับ อะไรของพี่เนี่ย
ก็มีเรื่องจะคุยด้วยก็เลยเรียกมาพี่ชายคนนี้จะมาทำให้เองมีแฟนเป็นตัวเป็นตนก่อนวันวาเลนไทน์ปีนี้แน่นอนเองจำคำพี่ไว้ให้ดีนะถ้าอยาก love อ่ะมันต้องใช้เล่ห์สะกด love ให้เธอจำด้วยเสน่ห์แห่งผู้นำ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 การจะเป็นผู้นำเนี่ยแววแววแววเฮ้ย
เสร็จผู้นำตัวจริงหนึ่งศูนย์
ไม่ใช่นำแบบนี้
ผมดิฟเสร็จแล้วนะครับนำคุณอยู่ด้วย
ไม่ใช่ ฟังไม่ทันจบแล้วก็ไปทำผิดๆถูกๆโอ้ย
พรุ่งนี้ไปเที่ยวที่นี่ดีกว่า
ไม่ทราบว่ามาเที่ยวคนเดียวเหรอครับ
เอาไปดึงเขาอีกไอ้นี่
งั้นดีเลยครับเดี๋ยวผมนำทางให้เองครับเป๊ะเลยด้านขวาเนี่ยคือเป้าหมายแต่ด้านด้านซ้ายคือหัวใจผมครับนี่
โอ้โห เสี่ยวใช้ได้
คุณจะคิดว่าไม่ใช่แต่ผมว่าใช่ครับเพราะผมคือผู้นำด้านซ้ายครับ
แต่ในแมปให้ไปทางขวานะคะ
ด้านซ้ายครับเชื่อผมผมเป็นผู้นำผู้หญิงชอบส่วนใหญ่คนเป็นผู้นำแล้วผมจะคิดนำคนอื่นไปก่อนอย่างเงี้ยท้องร้องแล้วเป็นไง ไม่เคยร้องดังขนาดนี้นะครับเนี่ย คุณจะถอนหายใจเพราะเหนื่อยใจผมก็ผมถอนหายใจก่อนคุณนี่ไงเป็นผู้นำเป็นผู้นำ
โอ้ยมีอะไรแล้วเนี่ยผู้นำมากเขาไม่ได้นำแบบนั้นผู้นำที่ดีอ่ะเองจะต้องมีความเสียสละโว้ยแต่ที่บอกว่าอยาก love ต้องใช้เล่อ่ะเขาหมายถึงเล่นี้ไอศครีม Nestle Super Choc Pop Strawberry
แต่ผมมีอยู่แค่แท่งเดียวนะพี่
เป็นผู้นำอ่ะเสียสละเองก็ให้ผู้หญิงเขาไปก่อนส่วนเองอ่ะก็ค่อยสั่งใหม่จากแอป เซเว่น อีเลฟเว่น Delivery ไง แป๊บเดียวเดี๋ยวเขาก็มาส่งเอ้า
ทะเล ไอศครีม Nestle Super Choc Pop Strawberry ความเป็นผู้นำอ่ะต้องเสียสละผม ให้คุณครับ ชมพูพริ้งเหมือนไอศครีม Nestle Super Choc Pop Strawberry ว้าวเนื้อสตรอเบอรี่เต็มๆว้าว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 ผสานความกรุบกรอบของคอนเฟกเน้นๆเข้ากับไอศครีมเนื้อเนียนนุ่มรสสตรอเบอรี่ที่สุด
นี่แหละรสชาติของความรัก อร่อยมาก ขอบคุณนะคะ
นี่ครับ ไอศครีม Nestle Super Choc Pop Strawberry
รวดเร็วทันใจจังเลยครับ
ต้องไปส่งเขาลูกอื่นอีก
คือจริงๆแล้วผมไม่ได้อยากเดินนำนะครับแต่อยากเดินข้างกันได้ไหมครับ
เดินข้างกายแต่ใจข้างกันได้ไหมคะ
เฮ้ย ยังอยู่อ่ะเนี่ย
อี พี นี้ข้ามาเที่ยวหายไปตั้งหลายตอนแล้วก็อย่าลืมนะอยาก love อะต้องใช้เล่นี่ไอศครีม Nestle Super Choc Pop Strawberry อร่อยมาก